ดราม่าร้อนหน้าศาลเบียร์พี่หนุ่ม ใครเข้าใจผิด หรือใครเล่นใหญ่ นี่มีเรื่องมาเมาส์โอ้ย เรื่องร้อน ร้อนกว่าอากาศประเทศไทย เป็นเรื่องของคุณน้องเบียร์ The Voice กับพ่อหนุ่มกรรชัยของเรานี่แหละแก คือเรื่องของเรื่องมันเป็นงี้ อ่ะ โพสต์รูปสีสวยหน้าศาล ยืนหนึ่งข้างทนายเก่งเอ่ยอะไรเอ่ย พร้อมแคปชั่นฟาดฟาดว่า คดีถูกประทับรับฟ้องแล้วค่ะ ขอบคุณความยุติธรรมที่มีอยู่จริง ปรบมือ แต่ แต่ค่ะแต่ คนก็เข้าใจผิดกันไปหมดไง แกว่า อุ๊ย ฟ้องพี่หนุ่มเหรอ ตายแล้ว เรื่องใหญ่แล้วยังไงสิ จนพ่อหนุ่มของเราก็ต้องรีบออกมาเบรกเอียด ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ บอกว่า เอ่อ น้องเบียร์เขาไม่ได้ฟ้องผมนะครับ คือ คือคดีที่น้องเขาโพสต์เนี่ย มันคนละคดีกันเลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับผม อ่ะ เรื่องเหมือนจะเคลียร์ใช่ปะ ไม่จ้ะ พ่อหนุ่มเขาทิ้งระเบิดลูกสองเลยจ้ะ ว่าไอ้คดีที่พ่อฟ้องน้องเบียร์ไว้น่ะ พ่อไปถอนฟ้องให้แล้วตอนเช้า เหตุผลก็คือ ไม่อยากสร้างศัตรู คุยกันได้ พ่อก็คือพ่อ ทีนี้ตัดภาพมาที่คุณน้องเบียร์จ้ะ พอรู้ว่าพ่อถอนฟ้องให้ปุ๊บ น้องก็แชร์โพสต์พ่อเลยจ้ะ แต่แคปชั่นนี่สิแก อืม มันยังไงยังไงอยู่นะ น้องเขียนประมาณว่า ก่อนหน้านี้เบียร์โดนประกาศว่าจะโดนดำเนินคดีถึงขั้นเอาเข้าคุก แต่คู่กรณีได้ติดต่อเบียร์เพื่อขอถอนฟ้องก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งปรากฏค่ะ จบ ไม่มีคำว่าขอบคุณสักแอะ ชาวเน็ตเขาก็ตาดีเนี่ย เขาไปคอมเมนต์เลย น้องเบียร์ควรขอบคุณเขานะคะ เอ๊ะ แคปชั่นแปลกๆ จนสุดท้ายน้องก็ไปแก้โพสต์ เพิ่มคำว่าขอบคุณค่ะ พร้อมอีโมจิพนมมือหนึ่งกลุ่ม แต่ยังไม่จบ น้องไปตอบคอมเมนต์อีกว่า เบียร์ขอบคุณตั้งแต่พี่หนุ่มโทรมาแล้วค่ะ การขอบคุณไม่ใช่การรับผิดนะคะศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยค่ะ ว่าใครถูกใครผิด อุ๊ย เลิศ เชิด สู้ แล้วดราม่ามันจะจบได้ไงถ้าไม่มี เอฟ ซี ใช่จ้ะ เอฟ ซี บางส่วนของฝั่งนู้นก็เข้ามาเลย อ่ะ ที่พี่หนุ่มถอนฟ้องเนี่ย เพราะกลัวแพ้คดีแน่ๆ กลัวหน้าแตกอะดี คดีไม่มีน้ำหนักพอไงเลยต้องถอย ไปกันใหญ่แล้ว ล่าสุดพ่อทนไม่ไหวจ้ะ ออกมาเคลียร์ม้วนเดียวจบในรายการข่าวใส่ไข่เลย อ่ะ ฟังนะ พ่อเขาบอกว่า หนึ่ง คดีที่น้องเบียร์โพสต์ คนละคดี ย้ำ ไม่เกี่ยวกับพ่อ สอง คดีของพ่อเนี่ย พ่อเป็นคนฟ้องน้องเบียร์และศาลนัดไต่สวนตอนบ่าย ซึ่งพ่อมั่นใจมากๆ ว่าศาลรับฟ้องแน่นอน และ สาม เหตุผลที่พ่อถอนฟ้องในตอนเช้า ไม่ใช่เพราะกลัวแพ้ แต่เพราะถ้าศาลประทับรับฟ้องตอนบ่ายปุ๊บ น้องเบียร์จะต้องถูกควบคุมตัวชั่วคราว ต้องหาคนมาประกันตัว ซึ่งพ่อมองว่า เฮ้ยสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมันเกินไป มันไม่ควรต้องไปถึงจุดนั้น ทั้งหมดมันเกิดจากการสื่อสารผิดพลาดผ่านคนกลาง พ่อเลยเลือกที่จะจบ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะไม่อยากทำร้ายกัน พ่อหนุ่มทิ้งท้ายไว้หล่อๆเลยนะแกว่า ไม่อยากทำร้ายกันด้วยความโกรธแค้น เรื่องนี้ผมกับเบียร์คุยกันจบแล้ว ไม่ค้างคา ร่วมงานกันได้ปกติ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งหลาย หยุด หยุดดราม่า รักใคร ชอบใคร ก็อย่าไปถล่มอีกฝั่ง สรุปก็คือ พ่อหนุ่มถอนฟ้องเพราะไม่อยากให้เรื่องใหญ่โต ส่วนน้องเบียร์ก็โพสต์ถึงอีกคดี ชาวเน็ตก็เข้าใจผิดกันไป สุดท้ายเขาเคลียร์กันแล้วจ้ะ จบ แยก ไปพักผ่อน หาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าแก เรื่องชาวบ้านเนี่ย เมาแป๊บๆก็พอเนอะ สาวเพลงติดรายการเฟดขึ้นมาจ้า